สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง ATP Channel สยามแฟลกอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาเปิดตัวบนรถนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเดินทางไปยังสะพานเฉลิมวันชาตินะครับ เป็นแหล่งขายธงที่เยอะที่สุดในประเทศไทย วันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่จะไปสะพานวันชาติกับผมอีก2คนครับ วันนี้ใครจะไปเป็นแขกรับเชิญกับผม ขอให้ทุกท่านไปชมกันได้เลย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านบวรไตรรงค์แล้วนะครับ
และก็เจอปี42พิมพ์ลายเส้นสีแดงเบอร์2ด้วยครับ
แล้ว จากเสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับ คงพอจะเดาถูกแล้วนะครับ ว่าใครเป็นแขกรับเชิญที่มากับผมด้วยนะครับ นี่นะฮะ
นน Channel ครับ
ฝากช่องน้องดนฝากช่องน้องดนแล้วก็น้องเจไว้ด้วยนะครับ
เจ Channel
<laughs>
โอเค
ไม่เห็นผมเลยค่ะ
ครับ
โอเค ผมมาช้านะทุกคน
โอเค พี่แพงเดี๋ยวผมหยิบให้นะ
ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ เจ Channel ครับเจ Channel
เดี๋ยวโบกมือให้กล้องก่อนโบกมือให้กล้องก่อน
โอเคครับคุณ ATP
โอเคคุณดน
โอเค
เดี๋ยวพี่ขอดูปี42
พี่แพงหยิบเองนะ มันแน่นมาก
ได้ แน่นจริง
เฮ้
เรียบ
ผมขอขึ้นชั้น 2ได้ไหมครับ
42
ดอกเอ้ย ให้คุณลุงหยิบปี42พระตรวจมาให้หน่อยครับ ที่อ๋อโอเคครับ
42อันนี้เบอร์2เนาะ
ใช่
ใช่ครับเบอร์ 2เบอร์
อันนี้เบอร์ 2
โอเค
2เชือกผ้า
เชือกทางเนาะเดี๋ยว
เดี๋ยวถามข้างแป๊ะ
ตอนนี้คือ โห พอบอม เดี๋ยวมาเอาแล้วกัน อะไรดน
อ๋อ อันนี้47
47ไหนเฮ้ย47เดี๋ยวพี่กะจะถอยไปสักอันหนึ่ง ถือกล้องให้พี่หน่อยถือกล้องให้พี่หน่อย
โอเคครับ
โอเคตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะค้นธงนะฮะ
พี่แพง โอเค พี่แพงเชิญหยิบปี 47ออกมาได้เลย
47 47 โอ้มี47เดี๋ยว อ่ะหนัก เบอร์อะไรนี่
เบอร์6ครับ
เบอร์6เนาะ
อ้าว อยากได้อะไรดูเอานะ
ครับอ่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ขอ
เจอใช่ตอนนั้นน่ะ
แม่47ราชินีเอาขอไปด้วยเด้อ
นี่อะไรอ่ะ
พี่แบงค์ผมต้องดูนะว่าแม่โทรมาหรือเปล่า
ได้ ป้าขอกาญจนาสีหน่อยครับกาญจนาสี
นี่ธงอะไรอ่ะ
ธงอะไรอ่ะ โอ้โห
เบอร์5
ลายนี้นี่หว่า
ไหนน้องเจฟไหน
ลายนี้
ไห ลายเก่าโอ้
โอ้ยทำไมผืนใหญ่อย่างนี้มัน
นี่นะดูนะ JC Channel vs ธงพปลลายเก่า
เจอตรงนี้ เจอตรงนี้
เดี๋ยวนะเนี่ยคือผมที่ได้มาแล้วนะ
คุณป้านานๆที
เช็ค Messenger ก่อนนะครับ
ปี47นะฮะแล้วก็พปลปี 42 นะครับ
ฝากลงรูปไปหน่อย
เดี๋ยว
ตอนนี้ไม่ว่างเลย
มาเดี๋ยวขอฝากถือหน่อยเด้อ ฉันขอหาธงก่อน
แต่เมื่อกี้ป้าบอกว่าปี42ไม่เคยทำพระต่วนแต่ทำไมเจองงไม่เข้าใจ
ตรงไหนอะเจ๊
มันน่าจะเป็นแสงเงานะครับ
อะไรนะฮะ
J Channel
อ่าฮะ ไม่แต่ว่าตอนแรกเราหยิบลงมาเลยนะแล้วก็
แต่มีพัดต่วนจริงๆอยู่ตรงนี้เนี่ย59พัดต่วน
มากางตรงนี้เลย
59
เออ
59 พัดต่วน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ปี 54อันนี้
น่าจะใหญ่
โอ้
ปี
ไป
ชน
54อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปี 41
เอาจริงนะตอนที่ขึ้นไปชั้น 2อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยปี 42
42
เห็นปี 42 ปุ๊บหยิบลงมาแล้วก็มากาง
เดี๋ยวขอหา 42
หาไหนเลือกอันไหน
มีมาเดี๋ยวมาถือกล้องให้หน่อย ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้เดี๋ยวผมขอหาปี42ก่อนฮะ
นี่จะเป็นแบบสีเบอร์2นะครับ
อ๋อ42มกพิมพ์แดง
ต้องลงหน่อยครับเพราะว่ามันเห็นแต่อะไรนะ
ไม่เห็นที่ไหนครับ ต้องให้ตากล้องระดับโลก JC Channel นะฮะ
เหมือนแม่ ไม่ใช่แม่
42นี่เคยสั่ง42จากพี่แชนและตราแตกมาก
คุณป้าขึ้นไปแล้ว
ลองนี้นะว่าเราจะนะ
ไม่ต้องบุกหรอกดูความสะดวกคนอื่นด้วย
เลือกกี่อัน จะเลือกกี่อัน
ไม่ใช่ยากันยุง
มาละเดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย
5 ธันวา
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย J Channel is so lucky dude
เห็นไหมบอกแล้ว
เจฟโชคดีเกิน
เดี๋ยว
มากับ J Channel โชคดีทุกรอบ
ใช่มากับ J Channel
อุ้ยหล่นละ
โอ้หยิบให้โดน Channel ด้วยนะ
โดนแฉเหนียว
โดนแฉแนว
เห็นไหมล่ะตอนนั้นพี่ป้าอุ้ย
เอ้า อันนี้เป็น47 47
47มึงฝากใช้เลย
มีผสมมาด้วย เมื่อกี้เห็นเสื้อปี
เหรอเนี่ย
อย่าไปยุ่งเลย
ร้านธงก็มีเสื้อนะคะ
หมดสิ
ไม่น่าแปลก
น้องเจ๊พี่ขอผมเฮ้ย
อะไรอ่ะ ตกใจ
ลองดูเจ๊ลองดู
แม่ น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่
อันนี้โคโปโลชมพู
เฮ้ยหาตีหา
โปโลชมพูก็
เดี๋ยวพี่ขอเอา
สามคนน้ำเลือก
ใช่
ผมว่าแค่หนึ่งคนบุกนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
สงบสงบสามคนมานี่
ไม่ไหว
ไม่สงบละ
ผมต้องแชร์พื้นที่ยืนให้คนอื่นด้วย
ใช่เนาะ นี่ครับ
โคโปโลได้
โอ้ย
สองคนนี้พี่อยากได้มานานแล้ว
อืม
เอ้ยพี่มีข่าวร้ายจะบอกนะเมื่อกี้ที่ไปเอกพันธ์มาเราไปถามเขามีสองออนไลน์หรือเปล่าเขาบอกว่าหมดแล้ว
อ้าวไม่บอกเลย
อันนี้น่าจะเบอร์3เบอร์4มั้งครับ
โชคดีเกินได้มาถึง ตอนนี้ไปที่นั่น
6-7 เดือนนะ6-7 เดือนที่แล้วทำไมถึงเจอ